สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube นุ๊กดั้มซิ่งครับ ประลองความแรงพี่น้อง ครับ ทางท่าทรายก็ส่งหนืดๆ ลมๆ จากเทื่อเนาะ ทางท่าทรายก็ส่งหนืดๆ ลมๆ ผมสิออกตัวได้บ่ครับ รถผมเป็นรอบเร็วนะ ว่ามื้อนี้น้ำโขงก็ขึ้นเนี่ยครับพี่น้อง พายุเข้าครับ เอาเพียงเลยครับ เพียงเลยครับ มาประลองความแรงครับพี่น้อง มื้อนี้ก็แล่นบ่ไกลครับ กะสิมีเกินแหน่นิดหน่อย แล่นถอยใกล้ๆ ครับ โอ้ น้ำขึ้นครับพี่น้อง นี่ล่ะกองทราย เบิดแล้วก็คือเบิดเลยล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมก็สิมาประลองกำลังจักหน่อยเนาะ ครับ เต็มข้อครับพี่น้อง ว่าจะออกไหวบ่เนาะ แล้วทางก็ โอ้ ออกไหวบ่เนาะ มาถ่ายให้แน่เด้อ ครับ ยุคนี้ครับ แล่นไกลๆ ครับ แล่นบ่ไกลครับ แล่นถอยไกลๆ แล้วครับ ทางก็ค่อนข้างโหดนิดหน่อยครับ มาเบิ่งกันเลยว่ารถผมจะออกได้บ่พี่น้อง รถรอบเร็วเลยครับ เร็วสุดๆ เลยล่ะ เพียงไป เพียงไป ครับ ใส่ให้เพียงจักหน่อยนะพี่น้อง บ่ได้เหยียบถนนหลวงครับมื้อนี้ เทหน้าปากทางครับ ทางทรายแบบนี้สิออกตัวได้บ่ อ๋อ
ขอบคุณลูกค้ามากนะคะที่ไว้วางใจในการใช้บริการทรายทางเราค่ะ สวัสดีนะคะ
เต็มแล้วเรียบร้อยครับ มาเบิ่งกันเลยครับว่าผมอยู่ออกได้บ่ ทางเนิร์ดๆ ครับ
ได้บอกได้ยังบ่
นะครับพี่น้องมาเบิ่งฮอยครับ โอ้ รอบเร็วก็แรงอยู่เด้ล่ะ คักคักคัก ใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ